สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ ลุยอะไร ลุยอะไร เอ๊ะ ไม่ให้ลุยหรอก เพราะว่าน้องอาร์ตยังน้อยอยู่
อีกสองวันนี่
อยากเซตแต่มืออื่นนี่หลายย่านฝนมา
แต่อยู่บ้านเมื่อกี้ริน
รินไหม อยู่บ้านรินโอ้ย อ๋อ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 ตากผ้าไว้นะเอง อ่ะทุกคนค่ะ นี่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  มาดูกันทำงานของหัวหน้าจร๊ยเป็นยังไงคะ โอ้ยดูน้ำดิ น้ำซึมมา หัวหน้าจร๊ย ขุดน้อง <laughs> เฮียชายขุดโคก น้องนานี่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 ค่ะทุกคนค่ะเพื่อนนะ โอ้ ประมาณนี้เลยค่ะประมาณนี้เลย ว้าว เจ้าของที่เขาว่าไงเนาะ นี่นะคะ หัวหน้าก็ กำลัง คุยกับเจ้าของที่อ่าว่าลักษณะประมาณไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
มันมันจะมีนาด้วยครับมีนา หน้าหน้าตัวไหนตัวนั้นเพราะ แดงนั่นตัวนี้เป็นโค้งเนาะ แล้วแต่เจ้าของจะจัดเลย ครับ ครับ พอดีเลย แต่มันต้องมีนาด้วยครับ ครับ
เดี๋ยว จะพาไปดูการทำงานของ พี่ชายนะคะพี่ชายบ้านนา นี่ พี่ชายขุดสระน้อยแล้ว เย็นไหม แอร์เย็นไหม
ยายยายก็
เออ จริงง่วงนอนแล้ววะน่ะ <laughs>
เมื่อวาน ยายได้ ได้
ฮะ
ยายได้นะ
พี่ชายกำลัง คิดว่ายังไง
ผมมาจะมาที่ด้วยด้วย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสุ
ไอ้ยายละมูยายละไปน้องนะมูเจ้าเนล
ใหญ่สามทีเราบอกว่ายังอยู่ที่เดิมอยู่ก็ว่าปุงกี้มันน้อย ยังไม่คุ้นชินยังไม่คุ้นชิน <laughs> พี่ชายบ้านนาของเรานะคะทุกคนค่ะนี่ เอาเร่งมาเอาเร่งเอา ดันไป <laughs> โอ้มีการมาไอ้ฉันฉันคุดสามโยกมาสามทีแล้วมันดินยังอยู่คือเก่าเลยก็ว่า เอออะ มันยังใหม่อยู่เนาะทุกคนเอ๋ยนี่น่ะเอามาลงงานวันแรกน่ะ โอ้ย โอเคไหมทุกคนเนาะ ใช้ได้ใช้ได้นี่ อ๋อไป ไปโยนดิน ไปโยนดินละ โอ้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  โอ้ อึบ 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 เดี๋ยว ถอยอีกนิดนึง เออโอเคอะ ประมาณนี้เออเป็นไงล่ะทุกคนเป็นไงล่ะ นี่ เฮียชายได้ขับรถใหม่ก็จะ เย็นๆแล้วก็ง่วงนอนโอ้ย ใครเขามาซื้อกาแฟมาฝากเฮียชายดาเด้อ จะเพิ่งไม่ได้ออกไปเลยทุกคนเอ้ย ไม่ได้ซื้อกาแฟเย็นเอามาแช่ไว้ด้วยแหละ นี่ น้องใหม่ของเรานะคะน้องใหม่ของเรา เออ โอ้เสื้อเหลืองๆนะเสียตะมานะคะทุกคนค่ะ โอ้พี่ตะพี่ตะพี่ตะ สวัสดีค่ะ <laughs> เอาเลย <laughs> อืม โอเค มันยากก็การทอยดินนี่แหละทุกคนเพราะว่า <laughs> ถูกของพี่ชายเนาะดูว่าปุงกี้ปุงกี้เขาก็ไม่ใหญ่เท่าไรนะ คือถ้าถ้าเป็นเจ้าไขลานก็คือจะจวกเอาจวกเอาเลยนะทุกคนเนาะไม่น่ะเห็นไหม แต่ก็โอเคนะนี่หนึ่งวันก็โอ้ยังไม่ถึงหนึ่งวันนอเพิ่งจะหาอ้อยบ่ายสามสิบห้านาฬิกาบ่ายสามหน่อยๆก็ไปคุดได้เยอะประมาณนี้ก็โอเคอยู่เนาะเพราะว่าฝั่งนู่นก็หัวหน้าจรวยก็คุดเป็น เป็นอ่าน้องน้อยแล้วก็ น่าจะโอเคอยู่ดอกนี่ อืม ใช้ได้ใช้ได้อยู่เนาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสองวันได้ประมาณนี้ก็ถือว่างานเดินได้ ได้เยอะเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ เออหัวหน้าบอกว่าทำสี่วัน ก็เหลือเวลาอีกสองวันหน่อยๆก็น่าจะโอเคก็น่าจะใกล้เคียงแหละเนาะทุกคนคะไม่เซ็ตก็เหลือน้อยแหละเนาะเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศก็ร้อนอากาศก็ร้อนก็คงจะ คงจะยังไม่มาดอกเนาะคุณฝนก็ได้ <laughs> นี่สองแรงดีกว่าแรงเดียวค่ะทุกคนค่ะเราเราก็ อ่าขอบคุณเฮียขอบคุณอีกครั้งเนาะที่เฮีย ตัดสินใจ นี่ซื้อเจ้าฮิตาชิ ฮิตาชิซาซิส เขาเขาเขาเรียกว่าซาซิสใช่ไหมซาซิส ซาซิกหรือว่าซาซิก <laughs> เรียกไม่ถูกดอกเด้อ เอฟ ซี เออเรียกไม่ถูกนะอย่าเซลเจพึงนะเพราะเจพึงไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะทุกคนรู้ดีเออ เอฟ ซี รู้ดีใช่ไหมเออเอาเถอะเนาะอย่างน้อยก็เราได้มีคันใหม่มาช่วยเออมันก็โอเคถึงจะเล็กลงก็จริงแต่การทำงานก็ช่วยแบ่งเบาพี่ใหญ่ได้เยอะพอสมควรเนาะ เอฟ ซี เนาะเราก็ อ่า ข้อดีก็มีนะข้อดีมีเยอะอยู่อ้าวเพราะว่าเจ้าคุณปู่ก็ เห็นเฮียว่า ก็ให้เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไปก่อนเออว่างั้นเนาะนี่ พี่ชายก็ได้ขึ้นประจำตำแหน่งอย่างเป็นทางการกับเจ้าฮิตาชิคันนี้นะคะให้พี่ชายเป็นคน ขับเคลื่อนดูแลรักษาไปเนาะเออก็โอเคอยู่ เนาะ เออได้พี่ชายมาอยู่ก็การทำงานของหัวหน้าจรวยก็คือโอเคอยู่นะคะทุกคนค่ะเนาะแบ่งเบา หน้างานร่วมด้วยช่วยกันไปเออก็โอเคค่ะทุกคนงานมันก็จะได้เดินเร็วเสร็จเร็วเถ้าแก่ก็จะได้เบิกเงินได้เร็วๆเอ้ย เนาะ หัวหน้าจรวยว่างั้นแหละทำงานเสร็จเร็วเถ้าแก่ก็ได้เบิกเงินเร็วเออถูกใจถูกใจไหมล่ะถูกใจไหมล่ะ นี่ ปาตุงก็มานะคะ ทุกคนค่ะนู้นปาตุงอยู่กับเซเนตเนาะ ดูดูดูจะซูมให้ดู ดูดูดู เห็นไหมเออนู่นปาตุงเขาไปอยู่ไทยหัวหน้าจรอยเพราะว่าเขาเก็บคลิปทางนี้แหละน่าจะเสร็จแล้วแหละนี่ก็เลยไปหาหัวหน้าจรอยนู่นปาตุงแต่งานนี้หัวหน้าจะ เผลอไปแกล้งๆอะไรก็ไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่ามันเป็นงานที่ เราก็เร่งรีบพอสมควร <laughs> เพราะว่าตั้งแต่ปาตุงมาก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยแกล้งเจ้าโอ้โอ้กำลังพูดถึงเมื่อกี้เองนู่นเรากำลังพูดว่าจะไม่แกล้งที่ไหนได้แกล้งจนได้เลยทุกคนดูดูทั่วดูทั่ว โอ้ย ปาตุงเอ้ยปาเนตเอ้ยให้เร็วนะให้เร็วนะ เออเผลอไม่ได้ดอกเด้อคนนั่นน่ะจวดจ้าตลาดแตกทันทีทันใดเลยนะ โอ้โห ยังกำลังง่วงนอนอยู่ด้วยนั่นน่ะเห็นเปิดหน้าอ่าเปิด ลงมาเมื่อกี้เดิมคือจิหิวกินกาแฟเจ๊พึ่งก็ไม่ได้ซื้อกาแฟมาดอกนี่มันไกลไกลจากร้านค้าแรง โอ้ก็เลยอะ วันนี้ก็อดไปเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเอากระติกมาใส่น้ำแข็งมาแล้วก็แช่เอามาไว้ให้เนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองเนาะได้เอาแต่กับข้าวกับน้ำมาได้ต้มปลาให้เขากินค่ะกับไอ้เจ๊พึ่งมก มกไอ้อะไรนะเครื่องเครื่องเดี๋ยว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 ตับตับกับกระเพาะปลานิลน่ะเออไปซื้อปลานิลเขาแล้วก็เลยขอเขามาบื้อดูเถอะ เอฟ ซี แล้วก็เอามามกให้เขากินตำเครื่องแกงได้กับมกโอ้ยอร่อยเลิศหรูอลังการงานสร้างให้แต่เขากินอิ่มกินอร่อยแล้วก็มีแรงทำงานเราก็ชื่นใจเนาะทุกคนเนาะโอเค โอ้ แม่จะโวย